หน้าลานโพ หน้าองค์พระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราชซึ่งเป็นปกติที่ทำกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ ทุกเช้าตื่นนอนขึ้นมานั้นท่านบอกว่าตื่นนอนแต่เช้าให้นิมนต์พระพุทธเจ้ามาประทับไว้ที่ใจ จะคิดจะพูดจะทำอะไรให้กราบทูลปรึกษาพระพุทธองค์โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันพระพระแปลว่าประเสริฐเพราะฉะนั้นทุกวันนั้นเราต้องทำใจของเราให้เป็นพระก็คือทำใจให้ประเสริฐใจที่ประเสริฐคือใจอย่างไรใจที่ประเสริฐก็คือใจที่สะอาดใจที่สว่างใจที่สงบทุกครั้งที่ใจของเราสะอาดทุกครั้งที่ใจของเราสว่างทุกครั้งที่ใจของเราสงบนั้นเราได้พบพระพุทธเจ้าเราได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นการทำอะไรก็ตามทีเราต้องเริ่มทำจากใจตามหลักในทางพระพุทธศาสนาอย่างวันนี้เรามาทำบุญใส่บาตรนี่เราทำด้วยจิตที่เป็นมหากุศลจิตจิตที่เป็นมหากุศลจิตนั้นมีอยู่แปดดวงแต่ถ้าเราทำบุญแล้วให้ทำด้วยจิตที่เป็นมหากุศลจิตดวงที่หนึ่งซึ่งมีลักษณะสำคัญสำคัญอยู่สามประการประการที่หนึ่งโสมนัสสกตังให้มีความชื่นชมโสมนัสยินดี มีความพอใจในการทำหมายความว่าโยมมาทำบุญในวันนี้ให้ทำด้วยความยินดีทำด้วยความพอใจทำด้วยความสบายใจอย่าทำบุญด้วยความโกรธอย่าทำบุญด้วยความหงุดหงิดอย่าทำบุญด้วยความขุ่นมัวเศร้าหมองของใจนี่เป็นประการที่หนึ่งที่เราจะต้องทำเป็นเบื้องต้นประการที่สองญาณสัมปยุตตังต้องประกอบไปด้วยปัญญาประกอบด้วยปัญญาอย่างไรล่ะเราอย่าทำตามตามกันไปเลยไม่รู้ว่าทำทำไมทำเพื่ออะไรการที่เราทำบุญใส่บาตรนี่ทำทำไมล่ะประการที่หนึ่งเป้าหมายแรกของการให้ทานเพื่ออะไรเพื่อกำจัดความโลภชีวิตของเรามีภัยอันตรายของชีวิตอยู่สามประการประการที่หนึ่งคือความโลภเรียกว่าโลภะความโลภประการที่สองโทสะความโกรธประการที่สามคือโมหะความหลงสามประการนี้คือภัยร้ายของชีวิตท่านเรียกว่าอกุศลมูลรากเหง้าของความชั่วรากเหง้าของความไม่ดีทุกชนิดเกิดจากกิเลสสามตัวนี้ก็คือโลภะโทสะโมหะเพราะฉะนั้นการเกิดมาเป็นมนุษย์การเกิดมาพบพระพุทธศาสนาของพวกเราในชาตินี้เกิดมาทำอะไรล่ะเกิดมาเพื่อรื้อกิเลสตัวนี้สามตัวนี้ทำให้มันเบาบางลงทุกวันทุกวันทุกวันทำอย่างไรหนึ่งวิธีกำจัดความโลภคืออะไรให้ทานเพราะฉะนั้นการที่เราฝึกให้ทานนี่กำจัดความโลภกำจัดความตระหนี่กำจัดความหวงแหนออกไปจากใจเพราะฉะนั้นเวลาให้ทานนี่เราต้องเริ่มมาจากจาคะคือเสียสละมาจากข้างในจาคะนี่ก็คือสละสิ่งที่เป็นข้าศึกของใจอะไรที่เป็นข้าศึกของใจล่ะความโลภความโกรธความหลงอะไรต่างๆที่มันอยู่ในใจแล้วแล้วไม่สบายนี่จาคะจาคะแปลว่าสละมันทิ้งต่อจากนั้นออกมาเป็นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นี่เรียกว่าเป้าหมายประการที่หนึ่งเป้าหมายประการที่สองเพื่อส่งเสริมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้กำลังกับพระภิกษุสามเณรวันนี้พระภิกษุที่บวชในโครงการสืบสานปณิธานพระกรรมฐานเริ่มตั้งแต่มาวันที่หนึ่งจนถึงวันนี้เดี๋ยวเป็นวันสุดท้ายที่จะได้ทำพิธีลาสิกขาก็ได้มาฉลองศรัทธาญาติโยมพระที่บวชในโครงการนี้เรียกว่าปฏิบัติเข้มข้นตลอดยี่สิบวันตื่นตั้งแต่ตีสี่บางวัดก็ตีสามแต่ว่าส่วนใหญ่ก็สงสารพระก็ให้ตื่นตีสี่แล้วก็อบรมเช้าสายบ่ายค่ำกลางคืนก็สามสี่ทุ่มสามทุ่มกว่าก็จะได้จำวัดแต่ละคืนแต่ละคืนเรียกว่าปฏิบัติดีอย่างเข้มข้นเพราะฉะนั้นวันนี้จึงได้มาฉลองศรัทธากับญาติโยมนั่นคือตัว กำจัดทานที่เขาให้เพื่อกำจัดโลภะทีนี้ประการที่สองตัวโทสะคืออะไรความขุ่นเคืองความคับแค้นใจความไม่สบายอกไม่สบายใจความไม่พอใจที่มีอยู่ในใจของเราเนี่ยบางคนนี่ขี้โกรธขี้โมโหเนี่ยเพราะอะไรเพราะอาเสวนะคือการสั่งสมไว้มากเพราะฉะนั้นการเกิดมาในชาตินี้เราเกิดมาพบพุทธศาสนาแล้วเราต้องรื้อกิเลสตัวนี้ทำอย่างไรต้อง เมตตา เรียกว่ารักษาศีลนี่ศีลนี่ก็คือเป็นอภัยทานตัวหนึ่งการรักษาศีลนั้นถือว่าเป็นอภัยทานให้ชีวิตสัตว์เราไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์นั่นก็ถือว่าเป็นตัวที่จะกำจัดความโกรธอีกตัวหนึ่งนอกจากนี้เราหมั่นเจริญเมตตาจิตการเจริญเมตตาจิตนี้มีอานิสงส์มากญาติโยมทั้งหลายพระพุทธเจ้าสอนว่าบุคคลใดก็ตามเจริญเมตตาจิตแค่เพียงไก่กระพือปีกช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นนี่อานิสงส์ประมาณไม่ได้เพราะฉะนั้นใจของเรานี่ให้แผ่เมตตาเป็นประจำแต่การแผ่เมตตานี่ไม่ได้แผ่ออกมาเพียงวาจาแต่เราต้องน้อมมาจากใจน้อมออกมาจากใจหมายความว่าทำใจของเราให้มีเมตตาก่อนนอนแต่ก่อนนอนทุกคืนนี่สวดมนต์ไหว้พระและแผ่เมตตาทุกคืนตื่นเช้าขึ้นมาก่อนจะลุกขึ้นจากที่นอนไหว้พระสวดมนต์รับศีลสมาทานศีลและแผ่เมตตาจะไปติดต่องานติดต่อการกับใครก่อนจะไปหาใครจะไปติดต่อธุรกิจกับใครแผ่เมตตาเป็นปุเรมจาริกให้เขาไปก่อนเรียกว่าทำใจของเราให้มีเมตตาอานิสงส์แห่งการแผ่เมตตามีสิบเอ็ดประการหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขนอนไม่ฝันร้ายเทวดาคุ้มครองรักษาเป็นที่รักของมนุษย์เป็นที่รักของอมนุษย์ผิวหน้าผุดผ่องใสจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิได้รวดเร็วเบื้องหน้าแต่ไฟสัตรายาพิษทำอันตรายไม่ได้เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์นั่นคืออานิสงส์แห่งการแผ่เมตตาพอเราแผ่เมตตาบ่อยๆนี่ความโกรธในใจของเราจะลดลงโยมจะรู้สึกว่าตัวเองจะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อก่อนเคยขี้โกรธเคยขี้โมโหนี่มันจะเปลี่ยนแปลงไปโดยอัตโนมัติเลยเพราะฉะนั้นฝึกแผ่เมตตาบ่อยๆพยายามมองคนทุกคนมองสัตว์ทุกชนิดเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตายเราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียวที่ไม่เคยเป็นพี่เป็นน้องไม่เคยสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันมาก่อนทุกคนเคยมีบุญสัมพันธ์กันมาแล้วทั้งสิ้นไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่งเพราะเราเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้นี่หาเบื้องต้นหาเบื้องปลายไม่ได้เรียกว่า ไม่รู้กี่ภพกี่กี่ล้านชาติมาแล้วเราเคยเวียนว่ายตายเกิดมาทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้บางชาติอาจจะเป็นพี่เราเป็นพ่อเราเป็นแม่เราเป็นญาติเราก็ได้เราเคยสร้างบุญร่วมกันมาจึงมาพบมาเจอกันพอเราคิดอย่างนี้เราจึงไม่โกรธใครไม่เกลียดใครไม่อาฆาตพยาบาทใครใครทำผิดทำพลาดกับเราพร้อมที่จะให้อภัยตลอดเวลาคำว่าตายไม่เผาผีอย่าได้มีในหมู่ของชาวพุทธแต่ใครคิดว่าตายไม่เผาผีนี่แสดงว่าจิตยังมีอาฆาตพยาบาทเราต้องถอนกิเลสตัวนี้ออกจากใจนี่คือหน้าที่ของชีวิตประการที่สามตัวโมหะโมหะคืออวิชชาคือความหลงนี่ความไม่รู้จริงความนี้เป็นต้นเหตุของกิเลสทั้งหลายทั้งปวงเพราะเราไม่รู้หลงหลงนี่เราแก้ด้วยอะไรแก้ด้วยสุตตาแก้ด้วยปัญญา ทานศีลภาวนาภาวนาเนี่ยการภาวนาก็คือการเจริญปัญญาอบรมปัญญาให้มันเกิดขึ้นฟังธรรมมากๆศึกษาธรรมมากๆอ่านมากๆอ่านแล้วฟังแล้วก็ไปคิดไปไตร่ตรองไปใคร่ครวญก็จินตามยปัญญาไตร่ตรองใคร่ครวญแล้วไม่พอต้องนำไปประพฤติปฏิบัติ เพราะฉะนั้นการภาวนามยปัญญานี่หมายถึงว่าพยายามพิจารณาใจของเราตัวเองเสมอเสมอทุกวันทุกวันเราต้องเปิดอ่านพระไตรปิฎกญาติโยมหลายคนยังไม่เคยอ่านพระไตรปิฎกเป็นเล่มๆสี่สิบห้าเล่มไม่เคยเปิดไม่เคยเห็นแต่เรามีพระไตรปิฎกฉบับเคลื่อนที่ที่กว้างศอกยาววาหนาคืบนี้เปิดพระไตรปิฎกฉบับนี้อ่านทุกวัน อันนี้คืออะไรอ่ะคือกายวาจาใจของเรานี่เองพระไตรปิฎกสี่สิบห้าเล่มไม่ได้พูดอะไรเลยพูดเรื่องกายวาจาใจของเรานี่เองเพราะฉะนั้นอ่านตัวเองให้ออกบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นเห็นตัวเองให้ชัดและพัฒนาตัวเองให้ถูกต้องโดยเฉพาะอ่านใจตัวเองอยู่เสมอพิจารณาอารมณ์ตัวเองอยู่เสมออยู่ว่างๆอย่าไปคิดเรื่องเพื่อนคิดแต่ใจของตัวเองว่าตอนนี้ใจของเราเป็นอย่างไรดูใจตัวเองอยู่กับใจตัวเองเอาสตินี้เจริญสติอยู่ตลอดเวลาบุคคลใดก็ตามเจริญสติบุคคลนั้นเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพราะอะไรพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสิ่งที่จะทำให้เรารู้เราตื่นเบิกบานคืออะไรคือสติเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายฝากทุกท่านเอาไว้หายใจลึกๆเวลานึกขึ้นได้โยมจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนตรงไหนก็ตามทีนึกขึ้นได้ตอนไหนหายใจลึกๆหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธตั้งใจทำอะไรนึกขึ้นได้ตอนไหนพุทโธพุทโธพุทโธคือดึงสติมาอยู่กับลมหายใจหรือไม่พุทโธก็ได้เอาสติดูกับลมหายใจเข้าลมหายใจออกพิจารณาใจของตัวเองอยู่เสมอว่าขณะนี้ใจของเราเป็นอย่างไรใจของเราโลภไหมใจของเราโกรธไหมใจของเราหงุดหงิดไหมใจของเราเป็นอย่างไรมีสภาพเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลพอรู้ใจเห็นใจอย่างนี้เราจะจัดการใจของตัวเองได้ยามใดขณะใดใจเศร้าหมองใจขุ่นมัวใจหงุดหงิดนี่รีบเปลี่ยนอารมณ์เสียทันทีให้พยายามนึกแต่เรื่องดีๆที่เคยทำนึกถึงแต่คำดีๆที่เคยพูดนึกถึงแต่อารมณ์ดีๆที่เราเคยคิดอย่างเรามาทำบุญวันนี้อยู่ว่างๆนึกแต่เรื่องนี้นึกแล้วในใจของเราสบายจิตของเราผ่องใสใจของเราเบิกบานได้บุญทุกครั้งที่นึกอย่างนี้เขาเรียกว่าภาวนามัยเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายวันนี้ทานเราก็ได้มาให้ศีลเราก็ได้มารักษา ภาวนาเราก็ได้เจริญและขอให้ทุกท่านยึดถือทำสิ่งเหล่านี้ให้เป็นนิจศีลเรียกว่ามาวัดแล้วได้สามวัดหนึ่งวัดตัวเองก่อนมาวัดเป็นอย่างไรออกจากวัดเป็นอย่างไรวัดด้วยตัวเองประการที่สองวัดระทำให้เป็นกิจวัตรให้ทานก่อนกินรับศีลก่อนไปทำใจก่อนนอนคนดีใส่ตัวกับชั่วออกไปรักษาดีเอาไว้ที่ทำให้เป็นกิจวัตรและประการที่สามวัฒนะแปลว่าเจริญเจริญด้วยอะไรเจริญด้วยศรัทธาเจริญด้วยศีลเจริญด้วยสุตตะเจริญด้วยจาคะคือความเสียสละและเจริญด้วยปัญญามีความรู้ความเข้าใจรู้ความเป็นจริงของสิ่งทั้งหลายโดยเฉพาะรู้กฎของพระไตรลักษณ์ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะฉะนั้นวันนี้บุญไม่ใช่น้อยเลยที่ญาติโยมทุกท่านทุกคนได้กระทำบำเพ็ญให้เป็นไปแล้วตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ขอให้ท่านทั้งหลายน้อมจิตน้อมใจ อธิษฐานจิตอธิษฐานระลึกนึกทานศีลภาวนาบุญกุศลที่เราเคยกระทำมาตั้งแต่ต้นจนแต่แบบนี้เอาบุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้นมาประดิษฐานไว้ในใจของตัวเองทำจิตให้ผ่องใสทำใจให้เบิกบานด้วยอิ่มไปด้วยบุญแล้วน้อมจิตอธิษฐานแผ่ใจที่เต็มไปด้วยบุญกุศลนี้แผ่เมตตาบารมีไปกับสรรพสัตว์ทั้งหลายบรรพชนทั้งหลายทั้งที่อยู่ในโลกนี้ก็ดีที่ละจากโลกนี้ไปแล้วก็ดีสรรพสัตว์เหล่าใดที่เป็นทุกข์ขอให้พ้นทุกข์สรรพสัตว์เหล่าใดที่มีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปน้อมจิตน้อมใจทำใจของตนให้เป็นอัปปมัญญาแผ่ไปโดยไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณเพราะฉะนั้นคณะสงฆ์ทั้งหมดนี้จึงขอตั้งกัลยาณจิตอ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์อำนาจบุญกุศลบุญบารมีคุณงามความดีที่ญาติโยมทุกคนได้กระทำบำเพ็ญให้เป็นไปแล้วตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้จงมารวมกันเป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัยอำนวยอวยพรให้ญาติโยมทุกคนตลอดถึงครอบครัวได้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอยู่ที่ไหนอย่างไรขอให้พบแต่สิ่งที่ดีมีคุณธรรมความชั่วร้ายทั้งหลายอย่าได้กลายก้ำเข้ามาใกล้ใครคิดร้ายขอให้พ่ายแพ้ไปนึกคิดปรารถนาสิ่งใดขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จสมตามความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ ต่อจากนี้ไปตั้งใจ